ต่อไปค่ะ พบกับคุณศักดิ์ รวีค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ครับผมพบกับลูกทุ่งหนุ่มอบจครับผมคุณศักดิ์ รวีนะครับขอเรียนเชิญครับ
สวัสดีครับ ซาซาไปก่อนเนาะ สวัสดีครับทุกภาคครับที่มาวันนี้นะครับ ดีใจนะฮะ ครับพบกับเพลงหนองหานบ้านเฮาครับ ดอกกากะลาว บานเช้าที่ฝั่งหนองหานลมเย็นพัดโชยพลิ้วผ่านดอกคูณดอกจานบานทั่วท้องนา อีสานหน้าแล้งย่างเข้าสู่เดือนเมษา สงกรานต์หนุ่มสาวคืนนาโบกมือลา กลับมาบ้านเฮา ทุ่ง ทองหนองหานผู้ผ่านอีสานก่อนนี้ พระอรหันต์มากมีเป็นศักดิ์เป็นสี ผู้บ้านนานเนา พระธาตุเชิงชุม คุ้มบ้านคู่เมืองของเราสวยงามเกิดเอ่ยคำว้าวน่ารักไม่เบาคือสาวผู้ไทย กราบไหว้วอนขอพรปู่มัน รักกัน ต้องมันดูแลหัวใจ ขอให้รักเหมือนดังผาแดงนางไอ ซื่อตรงมั่นคงจริงใจ ก้องดังไกลให้คนตราตรึง เปรียบดังเช่นฉัน รักเธอไม่มีวันคลาย ฟ้าดินสลายไม่นายรักและคิดถึง เหมือนอามคู่ฟ้า เหมือนปลาหนองหานคู่บึง งดงามงานปราสาทพึ่งสุดซึ้ง สกลนคร เพลงหนองหานบ้านเฮานะครับศักดิ์ รวีบ่มีเวทีร้องดอกครับ มีแต่เวที YouTube ครับติดตามนะฮะทาง YouTube ครับหนองหานบ้านเฮานะครับ กราบไหว้วอนขอพรปู่มัน รักกันต้องมันดูแลหัวใจ ขอให้รักเหมือนดังผาแดงนางไอ ซื่อตรงมั่นคงจริงใจ ก้องดังไกลให้มนตราตรึง เปรียบดังเช่นฉัน รักเธอไม่มีวันคลาย ฟ้าดินสลายไม่นายรักและคิดถึง เหมือนน้ำคู่ฟ้า เหมือนปลาหนองหานคู่บึง งดงามงานปราสาทพึ่ง สุดซึ้ง สกลนคร ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก ครับก็ต้องขอ กราบสวัสดีขอบคุณมากนะครับกราบสวัสดีทุกท่านนะครับทุกจังหวัดที่มาในวันนี้ที่มาในเย็นและคืนวันนี้นะครับมาสู่ดินแดนแห่งพุทธธรรมสกลนครนะครับเป็นเป็นเมืองที่เป็นเมืองแห่งผาแดงนางไอ่ที่เราเข้าใจก็คือพระธาตุเชิงชุมคู่บ้านพระตำหนักภูพานคู่เมืองงามหรือเรื่องหนองหานและตะการปราสาทพึ่งสวยสุดซึ้งสาวภูไทยถิ่นมั่นในพุทธธรรมนะครับวันนี้ศักดิ์ รวีมีโอกาสมารับใช้นะครับมาประกาศมาเป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดสกลนครในการเชิดชูในการรักษาขนบธรรมวัฒนธรรมตรงนี้นะครับผมหนุ่มอบจสกลนครนะครับมีโอกาสมา รับใช้มีโอกาสได้มาส่งเสียงในครั้งนี้ดีใจนะครับซึ่งเวทีราชภัฏก็ถือว่าเป็นเวทีที่มีมีเวทีที่ทรงคุณค่าเวทีที่มีเกียรติเวทีที่ส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมของสกลนครทุกปีนะครับ เป็นเพลงแรกนะครับเพลงหนองหานบ้านเฮานะครับที่นำเอาเรื่องของความรักความรักก็อยากจะให้เป็นลักษณะของความรักขึ้นเดียวกับ ผาแดงนางไอ่นะครับซื่อตรงมั่นคงจริงใจก้องดังไกลเพลงต่อไปเป็นเพลงเกี่ยวกับ หนองหานนะครับเกี่ยวกับเกี่ยวกับหนุ่มสกลนครที่ไปรักสาวเวียงจันทร์นะครับทราบว่าตอนนี้เป็นพหุภาคีแล้วจากจากที่ที่จังหวัดประเทศลาวนะครับแต่ก็มาศึกษาที่นี่เช่นกันนะครับก็เพื่อดีว่าเพลงนี้จะแต่งประมาณว่าหนุ่มสกลนครไปเที่ยวที่เวียงจันทร์ เที่ยวที่เวียงจันทร์แล้วก็ไปพบ ไปพบสาวเวียงจันทร์นะครับสวยอย่างไร ลักษณะอย่างไรนะครับฟังเพลงนี้นะครับฝากใจไว้ที่เวียงจันทร์ครับ ครับตอนนี้อยากจะให้ท่านได้ ทานอาหารนั่งแบบชิลๆสบายๆก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับยกใบ อยากฝากดวงใจ เอาไว้กับสาวเวียงจันทร์ตั้งแต่อายจากมาคราวนั้นยังคิดถึงกันทุกวันเสมอ ยังบ่เคยลืมน้ำใจที่ได้จากเธอเพียงแรกเห็นก็นึกรักเธอโอละเนอลูกสาวผู้ใด เป็นบุญหรือกรรม ชักนำให้มาพบเจอได้พูดคุยแลกเปลี่ยนขอเบอร์อยากดูแลเธอทั้งตัวหัวใจ กลัวเจ้าบ่แน่ พันแปลเหมือนสายน้ำไหล แม่โค้งที่โคตรโค้งไกล ไหลบ่ไหวเท่าใจของนาง เคยได้ไป ไหว้พระวัดแม่สีเมืองโอว่าใจแม่งามลือลือ แม่สีเมืองนครเวียงจันทร์สาวสวยน้ำใส น้ำใจเจ้าช่างจำนั้นพี่นั่งฟังน้องท่องสารพัน ทุกวันอายยังบ่ลืมอยากฝากดวงใจ เอาไว้กับสาวเวียงจันทร์ว่าอย่างไรแม่งามคำใส่แว่นตาดำคมคำจริงหนอ คนหน้าตาดีย่อมมีคนรักคนรอหนุ่มหรือแก่คอยแลตามงอ มาพนอเอาใจแม่ นาง หากบุญนำพา แม่นวาสนา มีให้หนุ่มเมืองหนองหานคนนี้ ได้ฝากชีวิตร่วมเรียงเคียงขวัญ อยากข้ามโขงไป ช่วยน้องท่องสารพันดินแนแห่งเมืองในความฝันโอ้สวรรค์เวียงจันทร์เวียงใจ ครับหนุ่มหนองหานก็คือหนุ่มสกลนครนะครับ งามลือเรื่องหนองหาน หากคุณนำพา แม้นวาสนา มีให้หนุ่มเมืองหนองหานคนนี้ได้ฝากชีวิตร่วมเรียงเคียงขวัญ อยากข้ามโค้งไป ช่วยน้องท่องสารพันดินแดนแห่งเมืองในความฝันโอ้สวรรค์เวียงจันทร์เวียง ใจ กับพรรณนาถึงการไปเที่ยวเวียงจันทร์นะครับก็จะมีไปวัดหนึ่งคือวัด ของ แม่ศรีเมืองนะฮะ ตรงนี้นะครับก็คือเพลงอีกเพลงนึงนะครับโดยการประพันธ์ของครูเพลงอาจารย์สมยศดงภูยาวนะครับและก็ร้องไปด้วย นะฮะเพลงต่อไปนะครับเป็นเพลงน่าจะเกี่ยวกับ อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณีนะครับแต่ว่าเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับสื่อรักคืนใจนะครับ อาจจะ ครับเป็นเพลงลักษณะของวัยรุ่นหน่อยนะครับ แทนความคิดถึงแทนความห่วงใยนะครับ ไม่โทรหาคุณ จะให้โทรหาคนไหน ผู้หญิงรู้ใจ ก็มีแต่เธอเท่านั้น ยามใดใจเหงา อยากฟังเสียงคุณทุกวัน อยู่ไกลก็เหมือนใกล้กันทุกวันผ่านคลื่นมือถือ หลับตานอนฝันยังจำคืนวันชิดไกล ขอจงเชื่อใจ ตัวไกลใจยังคิดถึง ฝากเสียงมาร้อยเรียงวาจาสุดซึ้งรักเอ่ยคล้ายลมรำพึง คิดถึงจึงโทรหา เธอ สื่อรักตามเสียงเรียงร้อยถ้อยคำจากใจ แม้ตัวอยู่ไกล หัวใจยังรักเสมอ ผ่านเสียงตามสายทุกวันยังคิดถึงเธอกลัวจริงสายที่เโชว์เบอร์กลัวเธอจะเพลอเปลี่ยนไป ซุ้มเสียงเขาหลอกปอยอร้อยพันคำหวาน เกรงว่าไม่นานน้ำตาลจะกลายเป็นขม สื่อรักชื่นใจ คงเป็นแค่เพียงสายลม มาหลอกให้เธอช้ำตรมเพราะลมผ่านสายมา ดวง ขอให้ท่านมีความสุขกับการงานสกลนครนะครับ สงขลายกป้ายนะครับน้ำบัวลำพูท่านนะฮะ ด้วยความยินดียิ่งครับ อุดรธานี อากาศอาจจะร้อนหน่อย สุรินทร์บุรีรัมย์กาฬสินธุ์โรบินสันสกลนครครับ สื่อรักตามเสียงเรียงร้อยถ้อยคำจากใจ แม้นตัวอยู่ไกล หัวใจยังรักเสมอ ผ่านเสียงตามสายทุกวันยังคิดถึงเธอกลัวจริงสายที่โชว์เบอร์กลัวเธอจะเพลอเปลี่ยนไป ซุ้มเสียงเขาหลอกปอยอร้อยพันคำหวาน เกรงว่าไม่นานน้ำตาลจะกลายเป็นขม สื่อรักชื่นใจ คงเป็นแค่เพียงสายลม มาหลอกให้เธอช้ำตรม เพราะลมผ่านสายมา ดวง ขอบคุณมากเลยนะครับท่านพิธีกรมี ขั้นรายการไหมฮะ ขั้นรายการไหมครับ ยังไหมฮะต่อเลยใช่ไหมครับ ครับในขณะที่รอนะครับความจริงผมก็เตรียมเพลงมาไว้ได้มากเลยนะครับเนื่องจากวันนี้ทาง งานอาจจะขยับไปนิดหนึ่งนะครับต้องขออภัยท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ เดินทางมาวันนี้นะครับยังไงก็อีกนิดหนึ่งนะครับรอความพร้อมนะครับความพร้อมเกิดขึ้นแล้วก็จะทำพิธีในการเปิดเป็นทางการทันทีเลยนะครับ นักวิชาการท่านได้กล่าวเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีของสกลนครนะครับทำให้เรารู้ถึงอัตลักษณ์ของสกลนครนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับทุกจังหวัดก็จะมีเหมือนเหมือนกันก็คือตามคำขวัญของจังหวัดนะครับอย่างสกลนครก็มีพระธาตุเชียงชุมคู่บ้านพระตำหนักภูพานคู่เมืองนะฮะซึ่งถือว่าของเราภาคภูมิใจมากก็คือพระตำหนักภูพานนะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์เป็นสัญลักษณ์แล้วก็เป็นความภาคภูมิใจที่ สกลนครมีพระตำหนักชื่อว่าภูพานราชนิเวศหนึ่งเดียวของภาคอีสานนะครับนี่คือความภาคภูมิใจหนึ่งอีกอันหนึ่งก็คือพระธาตุเชิงชุมและอีกเล็กสุดท้ายก็คือสวยสุดซึ้งสาวภูไทยนะครับผมอยากจะนำเพลงของอำเภอพนานิคมนะครับไม่ทราบว่าท่านใดอยู่อำเภอพนานิคมนะครับซึ่ง ถิ่นมั่นในพุทธธรรมของสกลนครนี่ก็คือเรื่องของ ดินแดนแห่งพุทธธรรมดินแดนแห่งพระพุทธศาสนาซึ่งมีเกจิอาจารย์หลายๆรูปนะครับที่มาปฏิบัติธรรมตรงนี้และก็บรรลุมรรคผลนะครับติดตามก็คือศักดิ์ รวีนะครับ ศักดิ์ รวีติดตามได้ทั้ง Facebook ทั้ง อะไรทั้งหมดนะฮะ ติดตามได้นะครับเผื่อท่าน อยากจะทำความรู้จักนะครับก็ต้องฝากฝากตัวผมไปแล้ว <laughs> ไว้ในอ้อมจิตอ้อมใจของทุกท่านเลยนะครับพร้อมหรือยังฮะ หลวงปู่ฟั่นงามเอกครับ หลวงปู่ฟั่นเนี่ยครับเป็นผลงานการประพันธ์ของท่านอาจารย์วัชรินทร์วิเศษครับ การทำดนตรีของเป้นิ้วทอง ครับเป็นการส่งเสริมถ่ายทอดวัฒนธรรมของ สกลนครนะครับ ครับเพลงนี้จะบอกคาถาให้ด้วยนะฮะ ข้ามผู้ผ่านมาด้วยใจศรัทธาพระอาจารย์ฟัน ห้อยเหรียญรุ่นเก่าที่คนลือขานงามเอกตำนานแห่งความนิยม พระอรหันต์ศิษย์หลวงปู่มั่นแห่งพนานิคม พิพิธภัณฑ์ ลูกมากราบก้มอยู่ในวัดป่า อุดมสมพร ย้อนการเก่าก่อนสกลนครศูนย์รวมพระป่า แม่ทัพกองธรรมสายวิปัสสนา หลวงปู่มั่นเนื้อนาบุญแห่งพุทธันดร ธุดงค์ทั่วเขตทางอยู่วัดถ้ำขามเคร่งวัดตัดต่อ กิเลสตัณหาพาใจหนหอนบรรลุธรรมคำสอนองค์พระศาสดา ได้เรียนงามเอกบูชาลูกยังได้มากราบรูปเหมือนหลวงปู่ อัฐิใสงามดวงธรรมท่านรู้โชติช่วงใจอยู่เหนือกาลเวลา คาถานกยุงทองนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา วอนขอหลวงปู่อุ้มชูด้วยนา นำพาลูกพ้นความจนพ้นภัย หลวงปู่ฟัน อาจารโรพระผู้ศักดิ์สิทธิ์งามเอกหอยทั้งนำทางชีวิตผู้พลังจิตเอกอุกว่าภัย ผ่านพนานิคมถิ่นพระธรรมสาวงามผู้ไทยพิพิธภัณฑ์ท่านอยู่บ่ไกล แวะกราบวอนไหว้จะอุดมสม พร มีพี่น้องชาวพนานิคมอยู่บ่ครับ ขอเสียงยกมือหน่อยนะครับพนานิคมครับ โอ้โหขอบคุณมาก หลวงปู่ฟั่นงามเอกนะครับ เป็นรุ่นเก้าถือว่าเป็นรุ่นที่สุดยอดเลยนะฮะถ้าใครมีไว้ก็เก็บรักษาไว้ให้ดีนะครับอย่าให้หาย ได้เรียนงามเอกบูชาลูกยังได้มากราบรูปเหมือนหลวงปู่ อัฐิใสงามดวงธรรมท่านรู้โชติช่วงใจอยู่เหนือกาลเวลา คาถานกยุงทองนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา วอนขอหลวงปู่อุ้มชูด้วยนา นำพาลูกพ้นความจนพ้นภัย หลวงปู่ฟัน อาจารโรพระผู้ศักดิ์สิทธิ์งามเอกหอยทั้งนำทางชีวิตผู้พลังจิตเอกอุกว่าภัย ผ่านพนานิคมถิ่นพระธรรมสาวงามผู้ไทยพิพิธภัณฑ์ท่านอยู่บ่ไกล แวะกราบวอนไหว้จะอุดมสม พร ผ่านพนานิคม ถิ่นพระธรรมสาวงามผู้ไทยพิพิธภัณฑ์อยู่เกอเกอมีไกล แวะกราบวอนไหว้จะอุดมสม พร ครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากเลยนะฮะ ผมอาจจะพูดเร็วไปหน่อยนะครับ <laughs> ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศเราสร้างบรรยากาศให้เป็นกันเองนะครับมีชอบทานใครทานทานนะครับ ใครเต้นพ้อนรำได้ทั้งหมดเลยนะครับ สร้างความสุขร่วมกันมอบความสุขร่วมกันนะครับวันนี้ถือว่าทางมหาวิทยาลัยราชภัฏท่านมอบความสุขให้กับทุกท่านทุกคนเลยนะครับการแข่งขันแพ้ชนะไม่ใช่ปัญหาแต่ว่าสิ่งที่เราได้ก็คือความสมัครสมานความสามัคคีความรู้จักคุ้นเคยกันสำคัญกว่านะครับมิตรภาพสำคัญกว่าสิ่งอื่นใดนะครับก็ขอฝากนะครับหนุ่มอบจศักดิ์รวีนะครับไว้ในความรู้สึกน้อยๆของท่านอีกสักคนหนึ่งนะครับก็หากท่านมีขอให้ท่านมีความสุขในค่ำคืนนี้และก็กลับไปก็ขอให้มีความสุขเดินทางปลอดภัยนะครับสำหรับวันนี้ขอความสุขโชคดีจงมีแด่ทุกท่านครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีคร
ครับผมขัอเสียงปรบมือให้กับศักดิ์รวีครับหนุ่มลูกทุ่งอบจนะครับผมสุดยอดเลยนะครับกับเสียงหวานๆนะครับผม
บ